สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ วันนี้นะครับเราพามาที่จตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงกันนะครับว่า อยู่ตรงไหนครับ หลังจากที่เราพาไปครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือจตุจักรโซนขายปลานะครับ คลิปอยู่ด้านบนนะครับ ก็วันนี้พามาโซนสัตว์เลี้ยงอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีเต่านกนะครับ งูนะครับ หนูนะครับกระรอกโอ้โหเยอะแยะ นะนกก็จะมีหลายพันมากเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะก็พอเราเข้ามานะครับ ตรงเมื่อกี้นะฮะที่มีหลังคาสีฟ้าๆนะครับ ก็คือโซนที่เป็นขายปลานะฮะโซนด้านเขาก็จะขายปลาแบบจริงจังนะส่วนโซนด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนที่ขายสัตว์เลี้ยงนะครับโซนด้านนี้มันจะทะลุกับ จตุจักร mixt จตุจักรนะ mixt จตุจักรได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปทะลุจากตรงเนี้ยเราสามารถเดินทะลุจาก mixt จตุจักรนะครับ ไปออกเจเจมอก็ได้ครับ แล้วก็ ไปออกตรงพิพิธภัณฑ์เด็กนะฮะตรงที่ เป็นโซนขายปลาอันนี้เรามาดูฮะอันนี้เต่าตัวที่ผมบอกนะฮะที่คลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าเต่าตัวมันเริ่มนะฮะใหญ่จริงๆนะเต่าตัวเนี้ยนะพันธุ์นี้ปกติผมก็เคยเห็นใหญ่นะแต่ไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้นะใหญ่มากๆตัวเท่ากับกะละมังนะฮะ ตัวนี้ตัวใหญ่มากเราพยายามจะปีนขึ้นมานะฮะปีนหนี <laughs> นะมีไก่ก็มีนะฮะ ก็ จากอตกนะครับ จากอตกผมก็เดินมาทางด้าน JJ Mall นะครับแล้วก็เข้ามาทางโซนที่เป็นขาย อะไรนะ พวก เซรามิกนะฮะเซรามิกนะก็เป็นทางเดินเดียวกันนะครับ ดูทางเดินจากคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็พอเข้ามาที่โซนนี้นะก็จะเป็นโซนที่เป็นขายสัตว์เลี้ยงอย่างเดียวนะครับ แต่ต้นโซนเนี้ยผมจะเดินไม่ค่อยจะเยอะแล้วนะครับ เพราะว่า ตอนแรกเนี่ยผมไปเดินดู ไอตัว โซนขายปลาซะเยอะนะฮะทำให้เสียเวลากับตรงนั้นไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะร้อนแล้วนะ <laughs> คือผมอยู่ตรงนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานพอสมควรประมาณ หลายชั่วโมงนะฮะแล้วก็มาเดินตรงนี้ต่อนะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าไป มีการแบ่งกันเดินนะเพราะว่าเราเดินตั้งแต่ตอนประมาณ โซนขายปลาที่ผมมาถึงประมาณ 10 โมงกว่าแล้วเราก็เดินตั้งแต่ 10 โมงกว่าถึงเที่ยงฮะแล้วเราก็มาต่อโซนนี้ตั้งแต่เที่ยงฮะจนถึงประมาณ เกือบจะบ่ายโมงกว่าเกือบบ่ายสองนะซึ่งโซนเนี้ยผมจะเดินไม่นานเดี๋ยวเดินอยู่ตรงนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะหรือ10หรือ อาจจะน้อยกว่านั้นอาจจะประมาณ 45 นาทีนะก็ออกไปที่มิกจตุจักรนะไปเข้ามิกจตุจักรเข้าห้องน้ำนะแล้วก็ไปล้างหน้าน้ำตาร้อนนะอันนี้เป็นสลาแมนเดอร์นะสลาแมนเดอร์อยู่ข้างล่างนะสลาแมนเดอร์อยู่ข้างล่างนะ น้องสลา <laughs> ตัวอ้วนมากเลยอะนะ ก็เลยไปออกตรงเจ้า mixt จตุจักรเพื่อจะเดินกลับที่อตกครับเพราะว่าต้องเหลือแรงไว้บ้างนะ <laughs> คือเดินไปทั้งหมดเนี่ยทั้งสองคลิปเนี่ยใช้เวลาน่าจะมากกว่า 5 ชั่วโมงนะเพราะว่าตอนแรกประมาณ 10 โมงถึงเที่ยงใช่ไหมแล้วจากเที่ยงไปถึงบ่าย 10 โมงเนี่ย ถึงเที่ยงแล้วก็จากเที่ยงไปประมาณบ่าย 2นะประมาณ4ชั่วโมงนะ4 ชั่วโมง 4-5 ชั่วโมงนะก็เลย เดินไปเข้า mixt จตุจักรนะล้างหน้าล้างตาแล้วก็เตรียมตัวขับรถกลับบ้านนะร้อนเริ่มร้อนนะ นี่ก็เลยวนให้ดูแค่รอบๆนอกนะตรงนี้เป็นโซนที่เป็นพระพรหมนะพระพรหมตรงเนี้ยเราสามารถเข้าไปด้านในนั้นอีกได้นะเนี่ยตรงที่เป็นดำๆตรงนี้นะไปทะลุอีกได้นะเป็นโซนพระพรหมพระพรหมก็เข้าไปอีกก็จะเป็น เมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นยังไงเพราะว่ายังเดินไม่ครบนะฮะเพราะว่าตอนนี้มันเราเริ่มร้อนตั้งแต่ตอนที่เราไปเดินโซนขายปลามาเยอะแล้วเราก็เลยไม่มีแรงพอที่จะไปเดินต่อในโซนพระพรหมนะจริงๆโซนพระพรหมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมี ร้านที่เขาจำหน่ายสุนัขนะแล้วก็มีร้านที่เขา จำหน่ายพวก เขาเรียกอะไรอุปกรณ์ของสัตว์นะเช่นพวกอะไรนะ ตะกร้าแมวบ้านแมวอะไรพวกนี้มันจะมีอยู่นะเดี๋ยววันหลังพามาดูนะเดี๋ยววันหลังจะพาไปเดินตรงนี้อีกรอบเนี่ยจนตอนนี้ผมกำลังจะเดินไปที่ mixt จตุจักรนะแล้วก็ ถ่ายรูปใน mixt จตุจักรมาด้วยเพราะว่าตอนนี้เรากำลังคือผมเนี่ยกำลังจะเดินไปอตกเพื่อจะกลับรถ ขับรถกลับแล้วนะก็เลยถ่ายรูปใน mixt จตุจักรมาให้ดูว่าใน mixt จตุจักรมีอะไรบ้างนะ ตัวเองนี่ก็ไม่เคยเดิน mixt จตุจักรตั้งแต่ตอนโควิดมายังไม่เคยเดินเลยนะก็เลยมาดูเดินดูว่า mixt จตุจักรเปลี่ยนไปขนาดไหนแล้วนะแล้วก็ ถ่ายมาให้ดูด้วยนะตอนแรกผมก็ mixt จตุจักรเนี่ยผมยังเดินไม่ชำนาญเท่าไหร่นะผมก็เดินผิดเดินถูกอยู่นะเดินไปออกตรงโซนที่เป็นพิพิธภัณฑ์เด็กนะทำให้เสียเวลาไปอีกนะแล้วก็เลยต้องเดินย้อนกลับมาแล้วก็เดินย้อนกลับมาที่ โซนที่มันไปทะลุออก JJ Mall ได้นะก็ลองดูพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยลองอ่านป้ายลองดูพื้นที่ดูนะว่าถ้าเราเลี้ยวอย่างนี้จะออกตรงไหนประมาณนี้ลองหรือไม่ก็เดินลองเดินหลงดูแล้วเราก็จะเริ่มชำนาญทางนะเพราะตอนนี้อยู่ใน mixt จตุจักรก็วนถ่ายรูปให้ดูแล้วว่ามันมีอะไรยังไงตรงไหนบ้างนะ ข้างบนของ mixt จตุจักรไม่รู้มีหรือเปล่านะแต่เดินจากข้างล่างเดี๋ยวไม่มีแรงเดินนะเพราะ <laughs> คือผมกลับถึงบ้านประมาณสักบ่ายสามมั้งบ่ายสามหรือบ่ายสี่เพราะว่าเราไปเสียเวลาตรงปลาแต่ไม่ได้ปลาสักตัวเลยเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจไปซื้อปลานะเพราะว่าเป็นคนที่เลี้ยงสัตว์ที่บ้านไม่ได้แล้ว <laughs> เยอะนะเยอะนอกจากแมวนี่ นะแมวหนีออกจากบ้านไปด้วยตอนนี้หายไปเลยนะ แมวอายุ11 ขวบแล้วตอนนี้หนีออกจากบ้านไปหายไปเลย นะปกติมันก็เดินอยู่ในบ้านนะวันก่อนมันวิ่งออกไปหน้าบ้านแล้วก็เงียบหายไปเลยนะแต่ไม่ได้โดนรถชนเลยอะไรก็ไปไหนก็ไม่รู้นะหาไม่เจอเลยนะ ก็ <laughs> ไม่รู้ไปร้ายไปดีไงนะก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ต่อนะเป็น มิกจตุจักรก็ตรงนี้เป็นโซนขายรองเท้า Outlet นะของ Adidas นะไม่รู้เขาขายหรือยังนะก็เห็นมาตั้งอยู่ ไอ้ตู้คีบก็มีนะกระชาก็มีนะ วนนะตอนนี้ก็วนไปเรื่อยๆนะพยายามจะหาทางออกอยู่พอดีไปเห็นประตูทางนู้นก็ไปทะลุออกมาแต่พอทะลุปุ๊บอ้าวเฮ้ยกลายเป็นโซนที่ทะลุออกกำแพงเพชร3ก็เลยต้องวนกลับเข้ามาอีกนะเลยต้องวนกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งให้ ไปออกทางด้านอีกโซนหนึ่งจะดีกว่านะตอนแรกผมเดินออกมานะเฮ้ยกำแพงเพชร3นี่นะจริงๆถ้าเกิดเราออกกำแพงเพชร3แล้วเราเดินย้อนกลับไปตรงนั้นมันก็ไปได้เหมือนกันนะ มันก็เดินย้อนออกไปได้เหมือนกันแต่พอดีเดินข้างในน่าจะเย็นกว่าเนี่ยมาออกตรงพิพิธภัณฑ์เด็กนะฮะ ซึ่งพิพิธภัณฑ์เด็กนะฮะผมมาแล้วนะ <laughs> แต่เขาไม่ให้เราเข้านะเขาบอกว่าเราไม่มีเด็กนะ <laughs> เราก็เลยเข้าไปเข้าไปออกด้านนี้แล้วก็ผ่านประตูโดเรมอนเลยครับปุ๊บนะผ่านประตูโดเรมอนมาออกจตุจักรแทนนะ นี่เรามาออกตรงจตุจักรแล้วนะ เราก็เดินผ่าน ตรง ทางเดินจตุจักรนะ ถ้าเกิดใครเดินในจตุจักรแล้วสังเกตนะว่าจะมีโซนที่ติดกับมิกจตุจักรนะนั่นนะฮะเราสามารถเดินทะลุไปทะลุมากันได้นะ เนี่ยออกมาก็เป็น จตุจักรนะ แล้วก็จากจตุจักรเนี่ยผมก็จะต้องเดินจากจตุจักรเนี่ยอ้อไปออกที่แถวๆอตกอีกนะเพราะว่ารถผมจอดที่อตกนะ เลยต้องออกไปที่อตกก็เลยถ่ายรูปในจตุจักรมาให้ดูด้วยนะจตุจักรนี่ก็ไม่ได้เดินชำนาญเท่าไหร่แต่ก็พอเดินถูกนะแต่ว่าเราไม่เห็น main point แล้วก็จะจำไม่ได้จริงๆอย่างตรงเนี้ยจำไม่ค่อยได้สักทีก็เลยเดินหลงนะเพราะปกติจะจำแต่ตึกแดงนะถ้าเกิดว่าเจอตึกแดงนี่ก็คือจะเจออตกเพราะส่วนใหญ่จะจอดรถแถวๆอตกนะ ง่วงเริ่มง่วง นะจตุจักรนี่ก็ เดินจากทะลุจากโซนโครงการ14นะที่เคยเดินไปแบบคือโซนแถวๆโครงการ14โครงการ9โครงการ21อะไรแถวนั้นนะจำได้แต่ชื่อโครงการแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ขายอะไรกันบ้างนะ รู้สึกแถวโซนโครงการ9จะมีธนาคารนะตรงนั้นจะมีธนาคารเยอะๆธนาคารกสิกรธนาคารอะไรนะ 2-3 ธนาคาร นะก็เลยจำได้นะแล้วก็วนดูนะ ไม่แน่ใจว่า จตุจักรตอนนี้ จะถ่ายรูป ร้านไอ้เครื่องหนังมาให้ดูด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่พอดีตัวผมมาเห็นนะแต่ว่าไม่รู้ว่าถ่ายมาด้วยหรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจถ่ายจริงจังนะเพราะว่า ไม่ได้เข้าไปเดินถ่ายใกล้ๆให้ดูแค่ว่าเราเดิน ผ่านแล้วก็ถ่ายให้ดูว่ามันมีประมาณไหนนะไม่ได้เข้าไปเดินถ่ายหลังตรงโซน ด้านนอกเดินตรงนี้น่าจะเดินได้คล่องกว่าแล้วเพราะว่าเริ่มจะไม่ไหวแล้วเริ่มร้อน <laughs> เริ่มร้อนพูดจริงๆเลยว่าเริ่มร้อน นะเพราะว่ามันก็เดินอยู่หลายชั่วโมงแล้ว ไม่ได้พักเลยนะเพราะว่าไม่ได้พักเพราะเราเดินคือผมมันจะเป็นประเภทที่เรียกว่าเดินเดินอย่างเดียวนะไม่ค่อยแบบไปนั่งแวะชิลที่ไหนก็จะเดินดูนู่นเดินดูนี่เป็นคนที่ชอบเดินดูของนะ เป็นคนที่ชอบเดินบางทีก็เดินมาเดินคนเดียวอย่างเงี้ย 4-5 ชั่วโมงก็มาเดินนะอย่างครั้งนี้ก็เดินไปเกือบ5 ชั่วโมงนะแล้วเดินเจอโน่นเจอนี่ก็จะเดินดูไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะไปส่งแถวๆนี้ก็แล้วกันเนาะก็ขออนุญาตปิด คลิปที่ตรงแถวๆนี้เลยดีกว่านะครับผมโอเคนะคะ ขออนุญาตจบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม